พบกับผู้สาวไทยบ้านนะคะ วันนี้พามาชมลมตากลมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดรับเรือเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของแมนฝนตกแล้วทุกคน ฝนจะมาแล้วหนาว <laughs> อุดรฝนกำลังจะมาแล้วครึมๆมาแล้วพูดนะ ฝนกำลังจะตกค่ะ ตอนนี้มืดอยู่ อยู่ทาง นาสี มันกำลังจะมาแล้ว เข้ามาแล้วก็เลิฟๆเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปของแวนด้วยนะคะ ที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปดีๆของแวนนะคะ แวนมาพามาชมท้องฟ้าแล้วก็หลังบ้านนะคะ ลมเย็นๆเลย ลมเย็นๆ ลมเย็นๆค่ะ เย็นนะทุกคน มาชมอากาศไปเยี่ยมมาตากลมเร็ว ลมกันฝนกำลังจะมาแล้ว ฝนกำลังจะมา อุดรฝนกำลังจะตกแล้ว วันนี้ว่า 40% ลมเย็นดี <laughs> ลมเย็นดีค่ะ เย็นๆค่ะทุกคนเย็นๆดูด้านหลัง ลมเย็นดีนะคะทุกคน จะให้ชมหลังบ้านนะ นี่ที่ของอาจารย์นะคะ อาจารย์ที่เคยสอนแวนตอนสมัยป.1 ป.อนุบาล1ถึงป.6 นะคะ สมัยประถมนะคะ สวนกล้วยของท่านนะคะ หลังบ้านนะคะ หลังบ้าน อันนี้หลังบ้านของแวนนะคะ ที่ของแวนก็มีเท่านี้นะคะ ที่หลังบ้าน แต่ ใกล้ๆนั่นจะให้ชมลมเย็นนะคะทุกคน ฝนกำลังจะมานะคะ เย็นจังเลย <laughs> เย็นไหมคะ เย็นไหมเอ่ย <laughs> ลมกันดังเย็นๆเลยนะคะ กำลังเย็นๆเลย เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม ชม ฝนกำลังมาเลย มืดๆ แฟนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ รอดูคลิปต่อไปได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ